วันนี้นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความใน Facebook ทนายวันชัยสอนสิริว่า ด้วยจะนายกคนนอกหรือนายกสำรองตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใจความระบุว่า หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกมีอันเป็นไปไม่ว่าด้วยเหตุใด เช่น ลาออกหรือถูกโหวตไม่ไว้วางใจ หรือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องนายก แปด ปีในระหว่างนั้น ก็จำต้องหานายกคนใหม่โดยหลักแล้วก็ต้องเอานายกในบัญชีรายชื่อก่อน ถ้ามาโหวตในรัฐสภาแล้วใครได้ คนนั้นก็เป็นนายกไป แต่ถ้าโหวตแล้วก็ยังไม่ได้ ทีนี้แหละจึงจะต้องใช้ก๊อกสอง หานายกคนนอกที่มีคุณสมบัติตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตร หมอชลน่าน นายพิธา นายวราวุธ หรืออุ๊งอิ๊ง หรือจะเป็นคนอื่นใดก็ได้ทั้งนั้น เพียงแต่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนคือ หนึ่ง สมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่ในขณะนี้ครึ่งหนึ่งจำนวน สามร้อยหกสิบสาม คน เข้าชื่อเสนอต่อนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ขอให้มีมติเอานายกคนนอก สอง จากนั้นประธานต้องจัดให้มีการประชุมร่วมกันเพื่อขอมติ ถ้าได้เสียงมติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ เสียง ก็ถือว่าที่ประชุมต้องการให้เอานายกคนนอก และ สาม ต่อจากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สสจะเสนอชื่อใครเป็นนายกจะเป็นพลเอกประวิตรหรือใครก็ได้ตามที่ว่ามานั้น ซึ่งอยู่ในขั้นตอนตรงนี้ ดูหน้าดูตานายกสำรองหรือนายกคนนอกเท่าที่เห็นในขณะนี้ ถ้าไม่มีใครลอยมาจากไหน พลเอกประวิตรก็ดูเหมือนจะเห็นเด่นชัดที่สุด เพราะท่านเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสจำนวนมากในระดับหนึ่ง ทั้งสามารถจะประสานความร่วมมือกับพรรคการเมืองเล็กและใหญ่ได้พรรคไหนไม่ร่วมก็ให้เป็นฝ่ายค้านไป เรียกว่าเป็นรัฐบาลประสานความร่วมมือเฉพาะกาล แก้ไขปัญหาต่างๆที่สำคัญเฉพาะกิจ นำไปสู่การเลือกตั้งด้วยความสมานฉันท์ร่วมกันทุกฝ่าย แม้ว่าจะมีคนนอกคนอื่นที่จะเป็นนายกได้ แต่ก็ไม่มีความพร้อมไม่มีเสียงสนับสนุนในสภาเหมือนพลเอกประวิตร ดังนั้นกระแสข่าวเรื่องนายกสำรองหรือนายกคนนอกตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง จึงพุ่งเป้าไปที่พลเอกประวิตรส่วนจะได้เป็นจริงหรือไม่ก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต นายวันชัยระบุ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ